วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแม่เนาะม่เนาะแม่เนาะแม่เนอะแม่เนาะแม่พนระแม่เนาะแม่เนาะแม่เนระแม่เนาวจม่เนารแม่เนาะแม่เนาะแม่เนาะแม่วนาะแม่เนาแม่เนาะแ่นะแม่ะแม่เนาะแ่นาะแม่เนาะมเนากมนาีแม่นาแม่นาะแม่าะว่เราม่นาะแม่เนาแม่าแมเาะแ่เาะแก่เนาะแก่เนาะทม่เวาะม่เนสัแม่เนามกเนาะแเนามเนาม่อแรกนะคะ นี่คือภาพของแพนด้าแปดชื่อว่าเลนี่กับลอตตี้ค่ะออกมาเผยโฉมพร้อมกับเหมิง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 เนี่ยก็คือตัวใหญ่แม่ของทั้งคู่นะคะนี่คือภาพจากเมื่อวานนี้นี่เองจะเห็นว่าลูกแพนด้าแปดนี่ล็อตีกับแม่ไม่หักเลยค่ะทั้งคู่ก็คือเลนี่กับลอตตี้เนี่ยะ Panda, นะคะเป็นเพจเียทั้งสองตัวนะคะเกิดเมื่อ22สิงหาคมปีที่แล้วชื่อภาษาจีนของ,ของแพนด้าแปดก็คือเหมิงเหาิ ทีแ่แปลว่าความฝันอันสวยงามแล้วก็เหมืองเกียนที่แปลว่าความฝันอันแสนหวานค่ะและย้อนกลับไปเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยเหมืองเหมืองก็ออกรูปแพนด้าแฝกคู่แรกมาแล้วก็คือพิกกับพอนะคะซึ่งตอนนี้ถูกส่งกลับไปยังสวนแพนดา้าเฉินตูตั้งแต่าคี2023 20ค่ะค่ะจะไปดูบ้านกันนะจ้าบ้านใหม่ไปดูแบดมินตันฟรินเซสสีวันบุลีไทยแลนด์มาสเตอร์2025ชิงถ้วยะราสทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสีวันกุรีนารีบัตเ์ไปดูบ้านใหม่ วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองนะเลิศค่ะเดี๋ยวพาไปดูบ้านสร้างใหม่นะคะแต่เดี๋ยวอุ่นกับข้าวกันโค้ยมืดเดี๋ยวอุ่นกับข้าวให้แม่ก่อนนะจ้าเนี่ย เดี๋ยวอุ่นกับข้าวให้แม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูบ้างก่นอนนี่นะคะนี่ผัดปูเมื่อเช้งวันไปซื้อมาอเ,เดี๋ยวอุ่นให้แม่เดีแ๋แม่ตื่นมาจะได้กิน สวัสดีค่ะแม่พักผ่อนอยู่นะคะเดี๋ยวพาไปดูบ้านสร้างใหม่นะเดี๋ยวอุ่นข้าวกับกับข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ตื่นมาจะได้กินข <c oughs> นเหนียวซื้อมาโรนึงเล่หนึงเอง <c oughs> เดี๋ยวอุ่นข้าวกับกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูบ้านสร้างใหม่นะจ้ารอสักครู่ซื้อข้าวมากิโลนึงไม่ทังวน สวัสดีค่ะมีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะจ้าเดี๋ยวจะอุ่นกับเดี๋ยวจะอุ่นข้าวกับกับข้าวไว้เดี๋ยวเราไปดูบ้านกลับมาแม่ก็ตื่นแล้วก็ได้กินข้าวพอดี สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลใครเอ่ยซาซาซาฟิล่าฮัลโหลเวลคัมทูไทยแลนด์จ้าเวลคัมทูไทยแลนด์ซาฟิล่า Good evening กูดิบวินิ่งแม่พักผ่อนอยู่นะจ๊ะฮัลโหลบาฮาบาฮาซาบิสาบาฮาซาอินโดนีเซียอ๋อเวลคัมทูไทยแลนด์จ้า, aha, oh. Thailand, จานี่แม่อยู่แม่อยู่ในห้อง,องนอนอยู่ <laughs> เราไปดูบ้านกันเดี๋ยวพาไปดูบ้านสร้างใหม่บ้านใหม่ของเราอุ้ยฟ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ยบ้านใหม่ของเราไปถึงไหนแล้วไปดูกันนะนี่อันนี้อยู่หน้าบ้าน <laughs> สวัสดีค่ะฮัลโห welcome to Thailand สวัดีตอนรับทุกท่านนะคะนี่มาหน้าบ้านนี่เดี๋ยวไปดูบ้านสร้างใหม่นะฮัลโหลสลามอิ <c oughs> <c oughs> นโดนีเซียหรอคะไอแอมไทยแลนด์ ดูคัมทูไทยแลนด์จ้าฮัลโหลอนนี้มาหน้าบ้านนะจ้าเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านใหม่นะสร้างใหม่จ้าอันนี้เป็นบ้านของแม่บ้านแม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านพี่สาวคนโตบ้านพี่สาวคนโตนะจ๊ะ <c oughs> เดี๋ยวพาไปดูบ้านเรานะไอบ้านแอมเฮาเฮาไอแอมเฮาอินเดียเฮาเฮาเฮาบ้านใหม่นะคะดูซิว่าสร้างถึงไหนแล้ว <c oughs> ตรงนี้เป็น ที่เพาะนี่ปลูกต้นมะปลูกต้นขึ้นช่ายนะจ๊ะเห็นไหม <c oughs> ต้นขึ้นช่ายของพี่สาวปลูกไวข้ขายนะคะซิสเตอร์ซิสเตอร์อันนี้เฮาเฮาซิสเตอร์เฮาซิสเตอร์นะคะซิสเตอร์อันนี้ ปลูกนี่ปลูกไว้ขายนะคะเนี่ยปลูกไว้ขายนี่โตแล้วต้นนี้โตแล้วจ้า <c oughs> เดี๋ยวเราไปดูบ้านเรานะเออเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนนี่ให้ดูอะไรต็แล้้นี่คือนี่นี่ แผงโซลาเซลล์แผงโซลาเซลล์ของพี่สาวติดให้ใหญ่บเบ้อเลยฮัลโหลวลคัมทูไทยแลนด์ทุกท่านเลยนะจ๊ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยสวัสดีคะ่ะเอามาดูบ้านนะสร้างถึงไหนแล้วเนี่ย บ้านของเราเองสร้างใหม่นะคะดูสักแต้นีเน่เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่นะคะโครงสร้างบ้านดูดูเป็นกลางปอดนี่นี่นี่ตอนนี้มีโครงหลังคาโครงหลังคา